เด็กน้อยผู้หญิงอ่ะคน มาพูดกับพี่ดิเป็นยังไง ที่ถามนะลูกรักแม่ไหม รักไหม ไม่รักแล้วจะดีมากเลยมาอยู่กับพี่เนี่ย ไม่รักหรอก
ไม่รักไม่ตอบ แม่ทำหนู
ตบแม่ทีนึงนี่พี่อยากเห็น ไม่กล้าเห็นไหม แม่ทำหนูนะ เขาไปทำอะไรอ่ะ พูดได้ไหมลูก
เขากลัวลำบาก
เอฟเฟกต์อยู่ข้างๆอย่าไปร้องไห้ดิ
หลวงตาสงสารล่ะ
เขากลัวลำบากนะ หนูรักแม่ไหมพี่ถาม รักไหม ถ้าไม่รักมาอยู่กับพี่นะ อะไรนะ หนูโมโหเขา เมื่อกี้ไม่ร้องหรอกพี่ก็จะร้องให้เอฟเฟกต์ตามนะ นี่นอกสถานที่นะฮะ ผมทำในทุกที่นะ ที่ที่มีคนศรัทธาแล้วก็ตั้งใจ ก็คือดวงจิตนี้นะครับเกิดจากวิบากกรรมที่เขาทำแท้ง นะ โดยที่การตั้งใจกระทำนะครับผมบอกเลยว่าการเปิดกรรมไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะครับ ถ้าคนไหนที่รู้ตัวเองว่าเคยผิดพลาดพลั้งนะ อยากจะขออโหสิกรรมต่อดวงจิตดวงพระวิญญาณทั้งหลายที่ได้เคยล่วงเกิน นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณพิสูจน์ได้ ถามว่าวิทยาศาสตร์ไหมครับนี่คือวิทยาศาสตร์นะที่สามารถพิสูจน์ได้ นะ เอายังไงดีทีเนี้ยจะอยู่กับเขาไหมล่ะ อยู่ไหม โอ้ยดีมากเลยโอ้โหสบายเลยถ้าอยู่มาอยู่กับพี่นะ ได้ไหม อยู่กับพี่นะ ขี้มูกขี้หูจะไหลก็ปล่อยมันไหลไปเลยพี่ไม่ต้องเก่งครับตอนนี้เขาผ่านแล้ว โอกาสยากมากที่จะหาคนที่เปิดกายและให้เด็กผ่าน นะครับ ผมว่าผมพูดตรงๆเลยกับทุกคนเลยว่าผมมาช่วยดวงวิญญาณถามมาช่วยเพื่อนมนุษย์ไหมก็มาช่วยส่วนหนึ่งแต่ถามว่าดวงวิญญาณเนี่ยเขาไม่ได้ผิด เราไปฆ่าเขา ผมพูดเลยว่า มันเหมือนการฆ่าพระอรหันต์ไม่มีความโกรธไม่มีความถ้าเราลูกเราเล็กๆอ่ะ ที่เรารักมากๆอ่ะวันหนึ่งที่เรา ฆ่าวงจรคือถ้าใครมีลูกจะรู้สึกดีผมเองก็มีลูก ถ้าเราฆ่าลูกเราอ่ะถ้าลูกคนนี้ไม่ได้เกิดอ่ะพี่จะรู้สึกเสียใจไหม ผมจะบอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้ผิดนะถ้าคุณจะฆ่าหรือจะทำวิบากกรรมทำแท้งเนี่ย ผมให้คุณคิดดีๆว่าเวรกรรมมันไปทั่วทั้งชีวิตอ่ะคุณทำอะไรไม่ขึ้นคุณจะรวยแค่ไหนอ่ะ มันมีทางที่แบบออกถ้าคนไหนมีลูกมีคนมีเงินนะอันนี้ประสบพบเจอผมรู้จักคนที่เขารวยๆมากๆเนี่ยลูกก็จะไม่เชื่อฟังดื้อไม่ฟังความ เอางี้นะใครที่ติดวิบากกรรมตรงเนี้ยจะไปรวยเป็นพันล้านอ่ะลูกไม่รู้จักฟังความรั้นเอาแต่ใจสุดท้ายเงินหามาได้ก็หมด นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ผมเปิดขึ้นมากับหลายๆเคสแต่ผมไม่ได้นำเสนอ นะ อันนี้เอามาให้เห็น นะครับให้ทุกคนได้ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหน้านี้ไม่มีใครรู้จักผมด้วยซ้ำแล้วก็ไม่เชื่อหรอกนะฮะ เอาไงต่อไปลูกฮะ มาพี่ไหม นะ มาได้ไหมออกมาเถอะนะไม่ต้องให้พี่ตีเนาะ มาลูกมาไม่ต้องทนอยู่แล้ว มาลูกมาเอาตัวเองออกมา วันนี้ให้มีคนแพ้ท้องแล้วลูกออก <laughs> คือเจอหลายๆเคสอันนี้ก็นี่ตั้งใจเคสแรกนะที่แพ้ท้องแล้วลูกออกอ่ะ
ใครอ๋อ
<laughs> ก็พี่ไง ที่เปิดกรรมคนแรกอ่ะ
อ๋อ
อันนี้
ที่อ้วกแตกอ้วกแตกเลยนะพี่ทำไมนะ
อีกคนนึงวันนี้ครับมีทั้งหมด4เคสนะ เคสที่2เป็นผู้ชายนะเอาเงินให้ผู้หญิงยืม แล้วก็ทุกวันนี้ไม่มีจะกินนะฮะจาก
ให้เมีย
ให้เมีย
สารภาพให้แฟน
เอาเงินให้เมียตัวเองนะครับไปทำแท้ง ทุกวันนี้นะครับจากมีเงินธุรกิจเป็นหลักล้านหรือหลายๆล้านนะครับ ต้องแบกหน้าหายืมเงินคนอื่นนะฮะผมบอกว่ามีอะไรแน่นอนบนเงินบนโลกใบนี้นะรวยได้จนได้ฮะ แล้วก็จนแล้วก็รวยได้ นะ มาลูกมาเร็วออกมาไม่ต้องให้พี่สวดหรอก
ตีเลย
พี่ตีเขาไม่ได้เราไม่ได้ผิดเขาไม่ได้ผิด ทำไมบอกไม่ดุดวงวิญญาณนะ ทำไมไม่เตะมันไปเลยอ่ะผมถามมันเตะคนเจ็บมึงโง่หรือเปล่า ดวงวิญญาณมันอยู่ในจิตเรามันแฝงอยู่ในจิตเราเราจะไปทำร้ายเขาได้ไหมไม่ได้เลยผมบอกนะ อยู่ในจิตอยู่ในวิญญาณเรานี่แหละอยู่ในธาตุอากาศเราจะมีอาการปวดหัวเมื่อยไม่มีแรงนะครับเพราะอะไร เพราะว่าเราไปฆ่าเขา เมื่อกายเนื้อแตกดับนะครับกายเนื้อแตกดับไปเนี่ย แล้วกายทิพย์หรือเป็นดวงวิญญาณก็จะแฝงอยู่ในกายฝังลึกอยู่ในจิตเรา คนนั้นก็จะมีอาการเหมือนขี้ฉาหรืออาการน้อยใจบางคนเห็นอะไรปลื้มปิติตื้นตันง่ายๆหรือบางคนขี้กลัว ผมบอกเลยว่าอาการเหล่านี้มันเกิดมาจากสาเหตุที่เราเคยกระทำวิบากกรรมตรงนี้ เป็นบางคนบอกให้เพื่อนไปทำตรงนี้นะบางคนบอกไปทำเถอะบางคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เงินให้ทองให้รถ เนี่ยผมบอกเลยว่ามีเพื่อนพวกนี้อย่าไปคบเลย คุณมีแต่ชิบหายผมกล้าพูดได้เลยนะฮะ นะ มาลูกมาออกมาเร็ว นี่ยังไม่ได้ออกนะครับถ้าออกจะมีอาการสำรอกอ้วกเองอ้วกออกมันจะดันออกทุกอย่างมันจะอากับกิริยาข้างในมันจะดันออกมาทั้งหมดเลย มีคนถามว่าอาจารย์ไม่ค่อยเปิดองค์แล้วเหรอเพราะอะไรเพราะบางคนผมเปิดให้แล้วเนี่ยขี้เกียจสวดมนต์แล้วผมถามว่าวันนี้ในกลุ่มผมเนี่ยที่เป็นกลุ่มที่ผมสอนเนี่ย เวลาสวดไปแล้วเนี่ยเปิดปากไปแล้วเนี่ยปากมันถูกปิดไปแล้วเขาบอกว่าเขาสวดเอง ผมมีวิธีที่จะขึ้นบันไดขึ้นที่2ขั้นที่3ขึ้นไปให้คนที่ดูอยู่เนี่ยมีอยู่ 2-3 คนที่ อยู่ในกลุ่มของผมเองนะที่สวดเวลาเปิดองค์ไปแล้วทำไงถึงจะดวงจะเปิด วิธีที่แก้เวลาปากปิด คือสวดมากตัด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 ไปแล้วมันตัดตัดตัดต่อแล้วเหมือนสวดเองจะแก้ยังไง เรามีกุญแจให้อีกดอกหนึ่งนะครับมีวิธีนะครับ พี่ค่อยๆลืมตาครับผมจะได้ถอดให้จะได้ไปอาบน้ำ ให้ลืมตาขึ้นมานะไม่ต้องหันหลังกลับนะ ลืมตาเช็ดหูขี้หูขี้ตาเนี่ย
เมื่อกี้ขี้มูกออกมาก็เสร็จ
อันนี้ขอถามนิดนึงนะพี่ทำแท้งนะ ตอนแรกทำไมพี่บอกไม่ได้ทำใช่ไหม ไม่ต้องกลัวว่าผมจะรู้ความจริงยังไงมันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเด็กมันจะฟ้องอ่ะ แต่เด็กเขาบอกว่าพี่ก็ทำ กี่คนนะพี่
คนเดียว
คนเดียวนานแล้วยัง
เป็น10 ปีค่ะ
เป็น10 ปีแล้วนะครับเด็กผู้หญิงนะ คนนี้เด็กผู้หญิงนะฮะ ที่อยู่กับพี่เขาเมื่อกี้เป็นเด็กผู้หญิง แล้วก็ คือพูดตรงๆนะว่า เด็กมันแบบมันมีจิตใจเมตตาที่ดีนะจริงๆเนี่ย มันเหมือนกับไม่ได้อาฆาตและพยาบาทมากแต่ไม่รู้จะไปไหนจะไปอยู่นั่นก็ไม่ได้อยู่นี่ก็ไม่ได้จะไปแก้ยังไงกรรมนะครับแก้ด้วยอะไรเมื่อรู้แล้วว่าเขาอยู่ในกาย เราก็มีวิธีที่ครูบาอาจารย์เราสอนคือเชิญออกถ้าเชิญออกบางคนก็ได้ไปเกิดเลยนะบางคนพ่อแม่ทำบุญเยอะทำบุญหนักเราก็จะส่งวิญญาณเหล่านี้ไปเกิด บางคนผมก็จะแนะนำวิธีไปถวายบุญไปสร้างพระพอสร้างพระเวลาหนึ่งปุ๊บ เด็กเขามาเข้าฝันว่าจะไปเกิดก็มาเช็คดูว่าเด็กเขาไปเกิดจริงไหมครับ ก็ไปบังสุกุลให้บังสุกุลให้นะแล้วดวงวิญญาณก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีแต่ทำไมบางดวงไม่ไปเกิดความห่วงหาเกิดความ อาฆาตพยาบาทกูไม่ได้เกิดมันก็ต้องตายทั้งเป็นอยู่แค่นี้ในวงจรวัฏจักรของเราเนี่ยครับ เนี่ยถึงบอกนะว่าถ้าพี่ทำไปแล้วพี่ไม่ต้องห่วงมาหาผมแล้วหรือผมมาหาถึงที่แล้วเนี่ยผมมาเปิดกรรมแล้วผมมีช่องทางให้พี่เดินมันเป็นทางลัดทางลัดด้วยอะไรด้วยการกระทำของตนไม่สามารถให้ผมมาแก้ให้ได้พี่ต้องแก้ด้วยตัวเองคือการสวดมนต์แล้วการขออโหสิกรรมเขาทำไมต้องให้สวดมนต์เพราะคุณถวายข้าวปลาอาหารเขาก็ไม่จบไม่ได้นะผมบอกเลยคุณต้องถวายบุญและบุญตรงนี้เขาจะแปลเปลี่ยนเป็นข้าวปลาอาหารเป็นข้าวทิพย์อาหารทิพย์ให้เขาได้ แล้วผมก็จะบอกวิธีต่อไปในวิธีที่เราจะแก้กรรมตรงนี้ แก้กรรมได้ไหมแก้ได้ เราต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนว่าสิ่งที่อยู่ในกายเรามันคืออะไรนี่คือลูกอ่ะรู้แล้วกับตัวมันเกิดขึ้นแก้ยังไง ผมมีวิธีให้นะครับโอเคเนาะ พี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำนะฮะ โอเค